สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 16 สิงหาคม 2566 ราคาทองคำสปอตยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ปิดตลาดเมื่อคืนที่ 1,900 ดอลลาร์ที่เป็นแนวรับสำคัญทางจิตวิทยาลดลงไป 6 ดอลลาร์ค่ะ บอนด์ยูเออายุ 10 ปียังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเราก็ทำจุดสูงสุดในรอบเกือบ 10 เดือน เมื่อคืนขึ้นไปแตะ 4.27% หลังจากที่สหรัฐเปิดเผยตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนกรกฎาคมออกมาแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ตลาดคาดการไว้ เพิ่มขึ้น 0.7% มากกว่าที่อาจคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.4% ซึ่งตัวเลขยอดค้าปลีกถือว่าสำคัญนะคะเพราะสะท้อนถึงการใช้จ่ายของผู้บริโภคของอเมริกาที่เป็นสัดส่วนมากที่สุดของ GDP ประมาณ 70% ถ้าเกิดยอดค้าปลีกดี แนวโน้มเศรษฐกิจอเมริกาก็อาจยังเติบโตได้อยู่ ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวานขายทองคำต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 ขายออกมา 1.44 ตันค่ะ สำหรับคืนนี้ตีหนึ่ง ติดตามการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุดก็คือวันที่ 25-26 กรกฎาคมครั้งที่ผ่านมานะคะซึ่ง เฟดตัดสินใจที่ขึ้นดอกเบี้ย 0.25% แต่ว่าการเปิดเผย รายงานการประชุมครั้งนี้ก็จะทำให้ทราบรายละเอียดมุมมองของเจ้าหน้าที่เฟดเกี่ยวกับแนวโน้มดอกเบี้ย ในรายละเอียดที่อาจจะมากขึ้นนะคะซึ่ง อาจจะมีการส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปหรือเปล่านะคะหรือว่าอาจจะยังรอดูข้อมูลเศรษฐกิจประกอบกันนะคะซึ่งตรงนี้ตลาดก็อาจจะไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปหรือว่าก็อาจจะตึงดอกเบี้ยอยู่ระดับตรงนี้ต่อไปนะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำอาจยังไปไหนไม่ได้ไกลนะคะ ก็ติดตามนะคะถ้าเกิดมีการเปิดเผยว่า ก็คงการขึ้นดอกเบี้ยนั้นยังขึ้นอยู่กับข้อมูลเศรษฐกิจที่ได้รับในการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยก็คงไม่ได้กระทบทางลบกับทองคำเท่าไหร่ ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจของอเมริกาที่จะเปิดเผยในคืนนี้มี 3 ตัวทีเดียว 1. การอนุญาตก่อสร้างบ้านเดือนกรกฎาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 1.47 ล้านยูนิต การเริ่มสร้างบ้านเดือนกรกฎาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 1.45 ล้านยูนิต และการผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนกรกฎาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.3% นะคะก็จะดีขึ้นเพราะว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยติดลบไป 5% หลักๆก็คงติดตามการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดเป็นหลักนะคะ ข้อมูลเศรษฐกิจ 3 ตัวนี้ก็มีนัยสำคัญไม่มากนักนะคะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำมองว่าน่าจะปรับตัวลงต่อนะคะแล้วก็ตลาดก็จะรอดูการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดคืนนี้เป็นหลัก แนวรับ 1,893 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,890 ดอลลาร์ค่ะ แนวต้าน 1,910 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,920 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยนแค่1ครั้งขายออกช่วงเย็น 31,850 บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะ แนวรับ 31,750 บาท 31,700 บาท แนวต้าน 31,900 บาท 32,000 บาทถ้วนค่ะ กลยุทธ์การลงทุนถ้าลงทุนในทองแท่งนะคะ ในเมื่อทองยังเป็นขาลงอยู่นะคะก็แนะนำว่าทยอยสะสมที่รับราคาประมาณตรงนี้พอได้นะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ต้องซื้อเต็มที่เท่าไหร่นะคะค่อยๆทยอยสะสมแล้วเงินบาทที่อ่อนค่าลงด้วยเราก็อาจจะซื้อได้ต้นทุนที่ไม่ได้ถูกเท่าไหร่นะคะ ส่วนการลงทุนในฟิวเจอร์แนะนำเปิดฝั่งขายเป็นหลักนะคะที่ 1,920 ดอลลาร์ cut loss ที่ประมาณ 1,930 ดอลลาร์ หลุด 1,900 ดอลลาร์จริงๆก็เป็นจุดที่น่าจะเปิดฝั่ง short เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลงนะคะแต่ว่าปิดตลาดก็อ่อนค่าไม่เยอะมาก 35 บาท 20 สตางค์วันนี้มองว่าน่าจะอ่อนค่าลงอย่าง ต่อเนื่องนะคะเราก็อาจจะอ่อนค่าลงค่อนข้างจะเยอะทีเดียว แนวรับ 35 บาทแล้วก็แนวต้าน 35 บาท 50 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ